รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ เอ็กโกกรุ๊ปเราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต 55 ปีกฟผ.ภารกิจแห่งความยั่งยืน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการพลังงานวันนี้กับดิฉันสจีพรหริพงศ์ค่ะมาพร้อมกับสาระความรู้ความเคลื่อนไหวในแวดวงพลังงานเรานำมาเสนอให้ได้ชมกันเป็นประจำนะคะและในสัปดาห์นี้ค่ะเราก็มีหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจจะเป็นอะไรนั้นไปติดตามชมพร้อมกันค่ะ คุณผู้ชมคะธนาคารออมสินขานรับนโยบายรัฐช่วยลูกหนี้ประสบภัยน้ำท่วมประกาศพักหนี้อัตโนมัติ3เดือนให้พักชำระเงินต้นไม่คิดดอกเบี้ยจำนวนกว่า 110,000 บัญชีงวดตุลาคมถึงธันวาคม 2567 ค่ะคิดเป็นเงินต้นรวมกว่า 43,000 ล้านบาทมาตรการพักหนี้อัตโนมัติพักจ่ายเงินต้นและไม่คิดดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา3เดือนเพื่อพักชำระหนี้ให้กับสินเชื่อ SME ที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน10ล้านบาทและสินเชื่อรายย่อยทุกประเภทซึ่งรวมถึงสินเชื่อพัฒนากลุ่มอาชีพและสินเชื่อสวัสดิการยกเว้นสินเชื่อชีวิตสุขสันต์และสินเชื่อตามนโยบายรัฐหรือ Public Service Account PSA โดยลูกหนี้ที่ได้รับสิทธิ์ให้เข้ามาตรการต้องมีภูมิลำเนาที่อยู่หรือประกอบอาชีพในพื้นที่ประสบภัยตามประกาศของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยณวันที่ 26 กันยายน 2567 หลังจากนั้นนะคะลูกหนี้จะต้องกลับมาชำระหนี้ตามปกติตั้งแต่งวดเดือนมกราคม 2568 เป็นต้นไปค่ะกรณีไม่ต้องการพักชำระหนี้อัตโนมัติสามารถชำระหนี้ได้เช่นเดิมโดยผู้เป็นลูกหนี้ปกติที่ชำระหนี้ในช่วงเวลา3เดือนของมาตรการธนาคารจะนำไปตัดต้นเงินส่วนผู้ที่ได้เข้าร่วมมาตรการพักหนี้ลดดอกเบี้ยครึ่งหนึ่งมาแล้วก่อนหน้านี้จะได้รับการพิจารณาเข้ามาตรการนี้โดยอัตโนมัติด้วยเช่นกัน สำหรับผู้ที่มีความจำเป็นต้องใช้เงินกู้เพื่อนำไปบรรเทาความเดือดร้อนจากภัยพิบัติสามารถยื่นขอสินเชื่อฉุกเฉินหย่อนเกณฑ์อนุมัติให้กู้สูงสุดรายละไม่เกิน 10,000 บาทไม่ต้องมีหลักประกันและไม่มีผู้ค้ำประกันอัตราดอกเบี้ยคงที่ 0% สำหรับ 3 เดือนแรกหลังจากนั้นเดือนที่ 4 เป็นต้นไปอัตราดอกเบี้ย 0.60% หรืออาจยื่นขอสินเชื่อวงเงินสูงขึ้นเป็นรายละไม่เกิน 50,000 บาทแบบมีหลักประกันอัตราดอกเบี้ย 3 เดือนแรก 0% ต่อเดือนเช่นกันค่ะ รวมถึงมาตรการสินเชื่อเคหะสำหรับผู้ที่ต้องการซ่อมแซมฟื้นฟูที่อยู่อาศัยที่เสียหายธนาคารได้ให้วงเงินกู้สูงถึง 100% ของราคาประเมินอัตราดอกเบี้ยพิเศษเฉลี่ย 3 ปีแรกอยู่ที่ 3.233% ต่อปีผู้สนใจสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.gsb.or.th หรือที่ GSB Contact Center โทร 1115 และติดต่อขอสินเชื่อได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่สาขาธนาคารออมสินภายใน 30 วันนับจากการที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยค่ะ ผู้ชมคะ 3 การไฟฟ้า โชว์สุดยอดนวัตกรรมประจำปี 2567 Show and Share Innovation for the Better Life 2024 เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านการวิจัยพัฒนา สิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม พัฒนาต่อยอดให้เกิดนวัตกรรมใหม่ ตอบโจทย์การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าของผู้บริโภคค่ะคุณผู้ชมคะ คุณสุภชัย เอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือ PEA พร้อมด้วยคุณเทพรัตน์เทพิทักษ์ ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือ EGAT และคุณวิลาศเฉลยสัตย์ ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวง หรือ MEA ร่วมเปิดงานค่ะภายในงานนะคะมีนักประดิษฐ์จากทั้ง 3 การไฟฟ้า พร้อมทั้งหน่วยงานด้านนโยบาย และกำกับดูแลกิจการด้านพลังงาน หน่วยงานด้านวิจัยของประเทศ นักธุรกิจ อุตสาหกรรม และประชาชนที่สนใจเข้าร่วมงานค่ะ คุณสุภชัยเอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกล่าวว่า PEA วางทิศทางยุทธศาสตร์ด้านการจัดการนวัตกรรมปี 2567 ถึงปี 2569 เป็นองค์กรนวัตกรรมด้านดิจิทัลและพลังงานสะอาด หรือ Digital and Green Energy Innovation ปี 2570 ถึงปี 2575 เป็นองค์กรนวัตกรรมด้านระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะ หรือ Smart Energy Innovation และปี 2576 ถึง 2580 เป็นองค์กรนวัตกรรมที่เติบโตอย่างยั่งยืน หรือ Sustainable Innovation Organization นอกจากนี้นะคะ PEA มีแผนงานโครงการรองรับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นมาใหม่ เช่น AMI Microgrid แม่สะเรียง เกาะพะลวย เบตง เกาะสมุย มินิกริด แม่ฮ่องสอน PEA ติดตั้ง Charging Station มากกว่า 400 สถานี ครอบคลุม 75 จังหวัดทั่วประเทศ สร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนที่ใช้ยานยนต์ไฟฟ้า และพัฒนาระบบกักเก็บพลังงานไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่ หรือ BESS แก้ไขปัญหาคุณภาพไฟฟ้า และจ่ายไฟฟ้ากรณีไฟฟ้าดับได้อย่างรวดเร็วสำหรับงานด้านบริการ PEA มีเว็บไซต์ www.peashopping.com และผลิตภัณฑ์ปูป้าปั๊ม เครื่องอัดประจุยานยนต์ไฟฟ้าแบบ AC ขนาด 7.2 กิโลวัตต์ ที่จะวางจำหน่ายเดือนมกราคม 2568 ค่ะ ด้านคุณเทพรัตน์เทพพิทักษ์ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกล่าวว่า กฟผ.ผลักดันการพัฒนาวิจัยและนวัตกรรม ร่วมกับมหาวิทยาลัย และผู้เชี่ยวชาญทั้งในประเทศและต่างประเทศ ในด้านการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด ทั้งไฮโดรเจน และการกักเก็บพลังงานไฟฟ้าด้วยเทคโนโลยีแบตเตอรี่ การปรับปรุงและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัย ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล การสนับสนุน EV Ecosystem มีการพัฒนาแอปพลิเคชัน Elexa โดยมีนโยบายจัดการความรู้และนวัตกรรม ส่งมอบประสบการณ์องค์ความรู้ใหม่ๆ ด้านอุตสาหกรรมไฟฟ้า แก่บุคลากรในองค์การและพันธมิตรค่ะ ส่วนคุณวิลาศเฉลยสัตย์ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวง กล่าวว่า MEA ดำเนินนโยบายตามวิสัยทัศน์การขับเคลื่อนพลังงาน เพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานคร วางยุทธศาสตร์การจัดการนวัตกรรม 3 ด้าน คือ 1. การวางโครงสร้างพื้นฐานให้เอื้อต่อการสร้างสรรค์นวัตกรรม 2. การเสริมสร้างวัฒนธรรมและทักษะด้านการใช้ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม 3. การพัฒนานวัตกรรมเพื่อตอบสนองลูกค้า ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและความยั่งยืนขององค์กรค่ะ คุณผู้ชมคะ ทั้ง 3 การไฟฟ้ามุ่งส่งเสริมงานวิจัยพัฒนาสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง โดยบูรณาการความร่วมมือระหว่างกัน พร้อมขยายความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ เพื่อรองรับการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน ให้การผลิตจัดหาและส่งจ่ายไฟฟ้าของประเทศมีคุณภาพ มีเสถียรภาพและความมั่นคง สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนไทยอย่างยั่งยืนค่ะ คุณผู้ชมคะ BKV Corporation บริษัทย่อยบ้านปู แจ้งราคา IPO เพื่อเข้าจดทะเบียนใน New York Stock Exchange ไปติดตามชมกันค่ะ คุณผู้ชมคะ BKV Corporation หรือ BKV เป็นบริษัทย่อยของบ้านปู ได้แจ้งราคาเสนอขายหุ้นสามัญที่ออกใหม่ ให้แก่ประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรก หรือ IPO Price จำนวน 15 ล้านหุ้น ที่ราคา 18 เหรียญสหรัฐต่อหุ้น และนำหุ้นสามัญเข้าจดทะเบียนใน New York Stock Exchange หรือ NYSE โดยหลักทรัพย์ดังกล่าวนะคะ สามารถทำการซื้อขายผ่าน NYSE เป็นครั้งแรกในวันที่ 26 กันยายน 2567 ตามเวลาท้องถิ่นในสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยใช้ชื่อย่อหลักทรัพย์นะคะว่า BKV คาดว่าการปิดรายการการจำหน่ายหุ้น IPO ดำเนินการแล้วเสร็จในวันที่ 27 กันยายน 2567 หลังจากปฏิบัติตามเงื่อนไขต่างๆที่เกี่ยวข้องครบถ้วนแล้วคำแถลงการจดทะเบียนที่เกี่ยวข้องกับการเสนอขายหุ้น IPO นี้นะคะ ได้ยื่นต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์สหรัฐอเมริกา หรือ USSEC แล้ว และมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 25 กันยายน 2567 โดยสามารถดาวน์โหลดหนังสือชี้ชวนจากเว็บไซต์ของ USSEC ที่ www.sec.gov โดยค้นหาภายใต้ชื่อ BKV Corporation ค่ะ คุณศินนท์ ว่องกุศลกิจ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน กล่าวว่า บ้านปูให้ความสำคัญกับการดำเนินธุรกิจในสหรัฐ ซึ่งเป็นประเทศยุทธศาสตร์ โดยมี BKV เป็นกุญแจสำคัญในการเดินหน้าธุรกิจก๊าซธรรมชาติ เพื่ออำนวยประโยชน์ที่ยั่งยืนให้แก่ลูกค้า นักลงทุน และผู้มีส่วนได้เสีย เราภูมิใจและตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่ง กับก้าวต่อไปที่ยิ่งใหญ่ของบริษัท ทั้งนี้บ้านปูยังคงมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนเป้าหมายในการลดคาร์บอนหรือ Decarbonization เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืน และคงความโดดเด่นในการดำเนินธุรกิจด้วยเป้าหมายในการส่งมอบนวัตกรรมโซลูชันพลังงานที่สะอาดและเชื่อถือได้ทั้งในประเทศสหรัฐอเมริกาและทั่วโลกค่ะภายใต้การบริหารงานของ BKV ธุรกิจพลังงานของบ้านปูในสหรัฐ เติบโตอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2558 เริ่มต้นจากการดำเนินกิจการก๊าซธรรมชาติ จากแหล่งก๊าซบาร์เนตในรัฐเท็กซัส และแหล่งก๊าซมาเซรัสในรัฐเพนซิลเวเนีย ต่อยอดสู่บริษัทร่วมทุน BKV และ BPP ลงทุนในกิจการของโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติ Temple 1 และ Temple 2 ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วม Combined Cycle Gas Turbine หรือ CCGT นอกจากนี้นะคะ BKV ยังดำเนินโครงการดักจับและกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ CCUS และการพัฒนาก๊าซธรรมชาติที่มีคาร์บอนเป็นกลาง ด้วยคุณภาพระดับพรีเมียม รวมทั้งการร่วมทุนกับ BKV และ BPP Power ในการจัดสรรพื้นที่ที่มีอยู่เดิมในพื้นที่แหล่งก๊าซบาร์เนต รัฐเท็กซัส ก่อสร้างโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ หรือ Ponder Solar ค่ะ สนับสนุนรายการโดย เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ เอ็กโกกรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต 55 ปีกฟผ.ภารกิจแห่งความยั่งยืน คุณผู้ชมคะ Evolt Technology ร่วมกับเจนตารี จับมือโรงพยาบาลเครือ BDMS รุยติดตั้งจุดชาร์จรถไฟฟ้ากว่า 4 สถานีชาร์จไฟ ในสถานพยาบาลชั้นนำในเครือ ทั่วจังหวัดระยองไปติดตามชมกันค่ะ คุณผู้ชมคะ บริษัท Evolt Technology จำกัด ร่วมกับเจนตารี บริษัทชั้นนำในการให้บริการด้านพลังงานสะอาด ร่วมติดตั้งสถานีชาร์จ รถยนต์ไฟฟ้า เสร็จสิ้นแล้วกว่าจำนวน 4 สถานี ในรูปแบบแท่นชาร์จไฟฟ้ากระแสสลับ หรือ AC ให้กำลังไฟ 22 กิโลวัตต์ ทุกสถานีชาร์จไฟฟ้า ได้แก่ สถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าณโรงพยาบาลกรุงเทพปลวกแดงจำนวน 2 หัวจ่าย สถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าณโรงพยาบาลศรีระยองจำนวน 2 หัวจ่าย สถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าณโรงพยาบาลกรุงเทพระยองจำนวน 4 หัวจ่าย และสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าณโรงพยาบาลมะเร็งกรุงเทพระยองจำนวน 2 หัวจ่าย รวมทั้งสิ้น 4 สถานี 10 หัวจ่ายไฟฟ้า เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ที่เข้ามาใช้บริการโรงพยาบาล สามารถจอดชาร์จไฟระหว่างเข้ารับบริการในโรงพยาบาลได้ นายแพทย์จารุวัฒน์ใช้ความเพียรเผยว่าการติดตั้งสถานีชาร์จรถไฟฟ้าในโรงพยาบาล ช่วยให้ผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ เข้าถึงสถานีชาร์จได้ง่าย และช่วยลดมลพิษทางอากาศในบริเวณโรงพยาบาล ซึ่งส่งผลดีต่อสุขภาพของผู้ป่วยและบุคลากร ด้านคุณพูนพัฒน์ โลหารชุน ผู้ก่อตั้งและประธานกรรมการบริหารบริษัท Evolt Technology จำกัดกล่าวว่า ได้รับความไว้วางใจจากเครือโรงพยาบาล BDMS ให้เข้ามาติดตั้งสถานีชาร์จ รถยนต์ไฟฟ้า 4 โรงพยาบาลในเครือ รวมทั้งสิ้น 10 หัวจ่าย ซึ่งจังหวัดระยอง ถือเป็นจังหวัดยุทธศาสตร์เขตพัฒนาพิเศษ ด้านอุตสาหกรรมตะวันออก หรือ EEC ของประเทศไทย การมีสถานีชาร์จไฟฟ้าที่รองรับความต้องการของผู้บริโภค จะสามารถช่วยอำนวยความสะดวกต่อผู้ขับขี่รถยนต์ไฟฟ้า และผู้มาใช้บริการโรงพยาบาลได้ ส่วนคุณสรวิทย์ สิทธิ์เจริญ หัวหน้าฝ่ายการลงทุนธุรกิจสถานีชาร์จ รถยนต์ไฟฟ้าแห่งประเทศไทย หรือ Head of Charge Point TH จาก Gentari กล่าวว่า เชื่อมั่นว่าประสบการณ์และทักษะความเชี่ยวชาญในด้านการให้บริการและติดตั้งสถานีชาร์จ รถยนต์ไฟฟ้า จะสามารถช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้มาใช้บริการในโรงพยาบาล อีกทั้งยังช่วยลดมลพิษ พร้อมสร้างสุขภาพที่ดีให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และผู้มาใช้บริการในโรงพยาบาลอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ WHAUP ปิดดีล BMW Group Manufacturing ประเทศไทย คว้างานติดตั้ง Solar Rooftop 12,000 ตารางเมตร ไปติดตามชมกันค่ะ บมจ. WHA Utility and Power หรือ WHAUP ประกาศปิดดีล BMW Group Manufacturing ประเทศไทย ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ระดับชั้นนำของโลก ล่าสุดคว้างานติดตั้ง Solar Rooftop ในรูปแบบสัญญาซื้อขายไฟฟ้าระยะยาว หรือ PPA ขนาดพื้นที่หลังคา 12,000 ตารางเมตร หรือคิดเป็นกำลังการผลิตไฟฟ้า 1.5 เมกะวัตต์ ภายใต้เม็ดเงินลงทุน 40 ล้านบาท คุณสมเกียรติ เมสันทสุวรรณ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท WHA Utility and Power จำกัดมหาชน หรือ WHAUP เปิดเผยว่าความร่วมมือในครั้งนี้นะคะ ถือเป็นการต่อยอดธุรกิจด้านพลังงานทางเลือก และพลังงานสะอาดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผ่านการใช้เทคโนโลยีของ WHAUP ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ด้วยทีมงานที่มีประสบการณ์ยาวนาน จะช่วยเพิ่มศักยภาพ และยกระดับภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย สู่ระดับสากลมากขึ้น ด้านคุณเอริก รูเก้ กรรมการผู้จัดการ BMW Group Manufacturing ประเทศไทย เปิดเผยว่า BMW Group Manufacturing ประเทศไทย เล็งเห็นถึงความสำคัญของการติดตั้ง Solar Rooftop นอกจากจะช่วยลดต้นทุนด้านการใช้พลังงานไฟฟ้าของบริษัท ตลอดอายุการใช้งานแล้ว ยังช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ CO2 offset สู่ชั้นบรรยากาศได้มากกว่า 12,000 ตัน ตามนโยบายรักโลก ลดโลกร้อน และลดการเกิดภาวะเรือนกระจกได้อีกด้วยค่ะ สนับสนุนรายการโดย เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ เอ็กโกกรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต 55 ปีกฟผ.ภารกิจแห่งความยั่งยืน คุณผู้ชมคะ ไปต่อกันที่การประชุมรัฐมนตรีอาเซียนด้านพลังงาน และการประชุมอื่นที่เกี่ยวข้องครั้งที่ 42 ไปติดตามชมกันค่ะ คุณพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน พร้อมด้วย ดร.ประเสริฐ สินสุขประเสริฐ ปลัดกระทรวงพลังงาน คณะผู้บริหารกระทรวงพลังงาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีอาเซียนด้านพลังงานครั้งที่ 42 และการประชุมอื่นที่เกี่ยวข้อง ณ เวียงจันทร์ สปป.ลาว โดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ได้ร่วมรับรองถ้อยแถลงร่วมทั้งหมด 3 ฉบับ ซึ่งระบุผลการดำเนินงานที่ผ่านมา และแนวทางการดำเนินงานในอนาคตของอาเซียน ได้แก่ถ้อยแถลงร่วมสำหรับการประชุมรัฐมนตรีอาเซียนด้านพลังงานครั้งที่ 42 ถ้อยแถลงร่วมสำหรับการประชุมรัฐมนตรีอาเซียนบวก 3 ด้านพลังงาน จีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ ครั้งที่ 21 และถ้อยแถลงร่วมสำหรับโครงการบูรณาการด้านไฟฟ้าระหว่างสปป.ลาว ไทย มาเลเซีย และสิงคโปร์ ฉบับที่ 5ในโอกาสนี้นะคะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ได้กล่าวแสดงวิสัยทัศน์ เพื่อแสดงถึงแนวทางการพัฒนาพลังงานของไทย ซึ่งสอดคล้องกับสถานการณ์พลังงานในอาเซียน โดยเน้นย้ำแนวทาง หรือลดปลดสร้าง เพื่อปฏิรูประบบพลังงาน การผลักดันการสำรองน้ำมันและก๊าซเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อสร้างความมั่นคงด้านพลังงาน และรักษาเสถียรภาพราคาน้ำมัน และการส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียน ควบคู่กับการลดการใช้ถ่านหิน รวมทั้งกล่าวสนับสนุนให้อาเซียน ร่วมมือกันอย่างเข้มแข็ง เพื่อการพัฒนาพลังงานอย่างยั่งยืนในภูมิภาคค่ะ คุณผู้ชมคะ คุณพีรพันธ์กล่าวว่า นอกจากนี้ไทยได้มีการหารือทวิภาคีกับสปป.ลาวและมาเลเซีย ถึงแนวทางการกระชับความร่วมมือด้านพลังงานไฟฟ้าและก๊าซธรรมชาติ และยังได้ร่วมแสดงความยินดีกับคณะผู้ประกอบการจากประเทศไทย ที่เข้ารับรางวัล ASEAN Energy Awards ประจำปี 2567 ซึ่งในปีนี้นะคะ ไทยเป็นผู้ได้รับรางวัลมากที่สุด ด้านการอนุรักษ์พลังงาน 9 รางวัล ด้านพลังงานหมุนเวียน 10 รางวัล และได้รับรางวัลบุคคลดีเด่น ด้านการบริหารจัดการพลังงานอีก 5 รางวัลอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ ปตท.มอบรางวัลประกวดศิลปกรรม พลังที่ส่งต่อครั้งที่ 39 ส่งเสริมเวทีแห่งโอกาสด้านศิลปะ ก้าวสู่พลังไทยรุ่นใหม่ที่มีคุณค่าต่อสังคม ไปติดตามชมกันค่ะ ดร.คงกระพันธ์ อินทราแจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เป็นประธานในพิธีมอบรางวัล แก่ผู้ชนะการประกวดศิลปกรรม ปตท.ครั้งที่ 39 ประจำปี 2567 ในหัวข้อ พลังที่ส่งต่อ รวม 24 รางวัล และรางวัลประติมากรรม สื่อผสมจากวัสดุเหลือใช้ ชนวิถีนทีพัฒน์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จำนวน 3 รางวัล เพื่อส่งต่อพลังใจให้กับศิลปินที่รังสรรค์ผลงาน ให้เติบโตเป็นบุคลากรชั้นนำในวงการศิลปะค่ะคุณผู้ชมคะ ปตท.เชิญชวนร่วมชื่นชมและให้กำลังใจผลงานของศิลปินที่ได้รังสรรค์ผ่านนิทรรศการพลังที่ส่งต่อได้ที่ PTT Art Gallery ณ บ้านเจ้าพระยา ถนนพระอาทิตย์ กรุงเทพมหานคร ตลอดเดือนตุลาคม 2567 โดยไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าชม ผู้สนใจไปชมกันให้ได้นะคะ และนี่คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่ทางรายการเรานำมาฝากกันเป็นประจำนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube พลังงานวันนี้ที่ขึ้นตรงด้านหน้าจอนี้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ